พี่เขามาช่วยดูแลแมวที่บาดเจ็บเนาะโอ้นี่มันไปกัดใครมาหนี่ยอาวเลยสงสารน้องแมวนะครับผมแล้วนี่คือขับรถไปแล้วก็เจอแมวแล้วก็ช่วยเงี้ยครับเจอแล้วก็ช่วยคือเนยาแล้ว,วครับผมเป็นอะไรนะครับผมผมเป็นพนักงานจัดการอยู่ที่ปากกระเหรอ๋อนี่เป็นท,าาาาทนนหารนะครับโอ้โอจิตใจงามมากนะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหลังหลังมอเตอร์ไซค์ก็มีอาหารแมวมีอุปกรณ์ช่วยช่วยเหลือแมว อ๋อนี่คือวิ่งดูแมวก่อนตอนนัวิ่งตอนปีทุกวันั้งแต่ปีสามเลยครับผมโอ้ขยันมากเลยนะครับติตใจดีมากเลยนะสวัสดีครับพอดีวิ่งมาปุ๊บเจอคนหนึ่งพี่คนหนึ่งก็บอกว่าเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยแมวนะครับอันนี้แมวอยู่หน้าที่วัฏสถานบวดหามเนาะพี่เขามาช่วยดูแลแมวที่บาดเจ็บเนาะ โอ้นี่มันไปกัดกับใครมาเนีเ่ยอาวุธเลยสงสารน้องแมวนะแล้วนี่คือขับรถไปแล้วก็เจอแมวแล้วก็ช่วยงนะเงีนะ้ยครับเจอแล้วก็ช่วยเป็นนิยามแล้วครับผมเป็นอะไรนะครับผมผมเป็นพนักงานจัดการอยู่ที่ประลัดกระสุอ๋อนี่เป็นทหารนะครับ,โอ,รรบโอ้จิตใจงามมากนะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหลังหลังมอเตอร์ไซค์ก็มีอาหารแมวมีอุปกรณ์ช่วยช่วยเหลือแมวนะขี่โอ้บนะิ๊กไบค์เนาะ ผมก็งงแค่เห็นคนจอดรถอยู่แล้วก็นั่งอยองๆผมเพว,ว่าทําอะไรบอ<ม>กเว่ามาช่วยแมวโอ้น่ารักมากครับนี่แหละคือคนมีอันนี้ง่ายๆพอดีวิ่งผ่านมาก็เลยแล้วโอ,โอ้มันจะไปรอบเพี่อนหน้ามันเยินเหมือนนะรอบหนึ่งครับคืออย่างน้อยเราได้ยานในระดับหนึ่งครับคืออย่างน้นอนนยช่วยรักษาเขาก่อนอนะแผลครับระดับหนึงแล้วแมวโอ้น่ากลัวนะผมไม่หมูหน้าเละเลยเนี่ยแมวสงสารแล้วทุกเช้านี่คือวิ่งหาแมงี้ทุกเช้าเลยเหรอ ตามตามตามจุดที่ว่าเป็นแมวจรครับแมวจรแต่ว่าแต่เดี๋ยวต้องไปทำหลับทำหมันให้มาเนาะใช่เขาเดี๋ยวว่าทำหมันที่ลองแบบวันิคุณหมอฝึกงานท่านไหนก็มาเปิดฟู้ดตามชาวบ้านได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะกำลังมีนโยบายอยู่ต้องทำหมันขาทุกที่แล้วผมใช่ตกลงปัญหาแมวเยอะกว่าปัญหาหมาใช่ไหมก็เป็ปัญหาแมวแมวจรเราก็แก้ได้ก็คือเปิดหมุนทำหมันรีจบเลยก็ทำหมันรีใช่ส่วนแรกนักข่าวก็เป็นเรื่องเราก็เป็นเรื่องต้นแล้วนี่เราวนแถวไหนเนี่ยวนรอบวนรอบสนามหลวงแล้วมีเยอะมั้ยเยอะกี่ตัวก็ผมเห็นมี พี่ต้ให้ตามวัดตามเข้าตามทางเข้าแล้วก็รวจก่อแต่าเราเราทำหมันเชื่อไม่เกินสองสามปีมันอาที่จบเลยครับทำหมันสองปีก็จบนะจบเลยต้องไล่ทำหมันได้โอวน้องแม่เอ้าหนูดูเอาน้องแม่ให้จบก่อนโอ้ที่มันจะรอดเหรอเนี่ยผมเห็นหน้าแล้วน่ากลัวมากเลยก็คือเราอันนี้คือถ้าเราตรวจการสอบก็คืเป็นเป็นแบบที่ติดเชื้อแล้วก็เราหยอดหยอดหยอดตาแล้วก็ทาทาลายยาฆ่าเชื้อก็จะเพียงแล้วจะดีขึ้นแล้วน้องน้องนี่เจอทำไมจะเป็นหมอป่ะหรือว่าไง หมอท่านท่านสอนผมก็ไปช่วยงานท่านท่านบ่อยคุณหมอเวลาติดดาสาครับแนะนำยาตัวนี้ใช้รักษาแล้วยังไงเราก็ปล่อยแล้วให้กินข้าวอย่างตัวเนี้ยก็นี่เดี๋ยวทานอาหารตรงนี้ครับผมอ๋อนี่คือให้อาหารไปหน่อยนะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูดูเรื่องทำหมานให้นะโอเคพรับผมดีครับแล้วมีมีอะไรแนะนำไหมเนี่ยนี่เป็นอาหารนะเนี่ยเดี๋ยวเข้าเวรที่สนักประหลัดเข้ากี่โมงครับเนี่ยก็เดี๋ยวเข้าตอนสองสองโมงครึ่งครับผมอ๋อนี่คือวิ่งดูแมวก่อนวิ่งดูแมวก่อนตอนตีสามนะครับวิ่งตอนตีสามทุกวันต ผมโอ้ขยันมากเลยนะครับติดใจดีมากเลยนะให้อาหารแมวให้อร่อสงสารนะเนี่ยโอ้โอ้ไปได้อ่ะยังมีแรงอยู่ไม่เป็นไรอ่ะปล่อยไปแล้วผมแล้วก็มันโดนอะไรกัดเนี่ยมันเป็นแผลติดเชื้อครับผมตัวนี้เคยเห็นนานแล้วเหรอเห็นเห็นประจําแต่ว่าไม่ค่อยมีคนให้จับแมวก็คือก็คือแบบเขาแบบจับมันไม่ค่อยได้เดี๋ยวอ่าแล้วเราจับได้ผมมีเทคนิคครับเหรอแล้วไม่ต้องใส่ถุงมือไม่กลัวเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็เอนทร์อร์ฆ่าเชื้อโอเคต้องระวังนะไม่รู้มันฉีดวัคซีนมันเนี่ยครับ อ้าวโหนี่ครับเราเห็นแต่ช้าเราเห็นสิ่งดีๆนะเป็นเป็นน้องทหารนะมาช่วยดูแลแมวครับมันอาไปแล้วอ้าวก็เดินได้ดีนะได้น้องเหมียวโชคดีนะลูกโอ้ขอบคุณมากนะนี่เอาดูหน้าคนนี่คือฮีโร่ตัวจริงครับทหารนะทหารไทยน่ารักครับแล้วเดี๋ยวขี่ไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้กางจุดข้างหน้าต่อแล้วเดี๋ยวก็กลับที่พักครับผมโอเคพักที่ไหนครับเนี่ยครับผมพักที่แสตลอดอครับอ๋ออยู่ในกรมทหารนะแค่นี้เองเดี๋ยวผมก็วิ่งผ่านโอ้ น่ารักน่าทหาราดีๆครับด,ดีครับยินด,ด,ดีครับแบบเมืองไทยเราแบบช่วยกันแบบแบบจริงแบบเล็กๆน้อยน่ารักน่ารักแบบนี้ครับใช่นะ<ด>เออนี่ก็เขาทําแบบไม่มีใครติดดนะูนะเพราะถ้าผมวิ่งไม่ผ่านก็ไม่เห็นหรอกนะเอ่อไม่มีใครรู้ก็ทําทแบบปิดท้องหลังพังจริงเนาะก็คือยาเราก็จะมีมีติดกระเป๋ามีเข็มยาอ้นี่ยาที่ป้อนยาเหรอครับตอนนี้ก็เป็นยาวิตามินเพิ่มเสริมเสริมภูมิแมวแล้วก็สลิงเอาไว้ให้น้ําให้นมแล้วก็พวกยาหยดตายาฆ่าเชื้อโอเคครับน่ารักเนาะขอบคุณมากเลยนะน้องขอบคุณมาก แล้วมีอะไรแนะนำอีกเมื่อกี้พูดเรื่องเรื่องรถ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 อะไรเะนักเรียนอยากอยากให้มีเรื่องเรื่องแบบป้ายแบบเวลาตามโรงเรียนนะครับป้ายขับรถเบาๆก็จะมีน้องหมาน้องแมวผมนั่งเทราอ่ะแล้วก็เป็นทางประเทศอะไรเว่ามีมีอะไรข้ามไปให้กับพระเจ้าแถวโรงเรียนนะได้ครับรล้วนทาลงกันนะผมก็ขายจร่มีรถเกียบรถอะไรเงี้ยโอเคโอเคแล้วก็ทำหมาน้องหมาน้องแมวก็พอฟรีตามพุจะเยอะปัญหานี้หมดเลยโอเคครับปีท่านั้นผแล้วดูแต่ดูมาดูหมาหรือดูแมวเนี่ยดูน้องดูน้องหมาน้องแมวแล้วก็เห็นแล้วก็มีก็ลงไปคาดคาดหมาหรือคาดแมว ช่วยกันทั้งคู่นะโอเคครับโอ้ไม่น่าเชื่อนี่นะโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาชนหมาทีได้ไหมมาโอเคแข็งแรงมากขอบคุณนะโอ้นี่ยครับคนขับบิ๊กไบค์แต่ติดใจงดงามวัดอ่าโอ้คุณก็ไม่บอกว่านะเป็นทาสแมวเนี่ยได้เลยครับนะขอบคุณนะครับพี่ทหารนะครับโอ้น่ารักมากเอาขาพีดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้น่ารักครับ